สวัสดีครับเพื่อนๆ มีชาวต่างชาตินะเขาไปเที่ยวที่ลาวแล้วเขาบอกว่า ลาวเนี่ยมีเรื่องที่น่าตกใจมากเลย สิบ อย่างสำหรับชาวต่างชาติอย่างพวกเขาอะ แค่ สิบ อย่างเองเหรอที่น่าตกใจ แต่ก็ไม่แน่ใจด้วยว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายนะ มาดูพร้อมกันครับ เขาก็เริ่มบอกก่อนเลยว่าลาวเป็นประเทศเล็กๆ ที่ถูกล้อมรอบไปด้วยมหาอำนาจด้านการท่องเที่ยวอย่างเช่นประเทศไทยและเวียดนาม โดยสิ่งมหัศจรรย์ที่จะทำให้คุณต้องตกใจข้อที่หนึ่งเลยก็คือ พวกเขาเป็นคนที่ตัวเตี้ยที่สุดในโลก โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยว่าเรื่องนี้เขาจะเอามาเป็นเรื่องที่น่าตกใจของลาวเป็นเรื่องแรก เขาบอกว่า คนลาวเนี่ยส่วนสูงโดยเฉลี่ยจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร อย่างไรก็ตามอย่าให้ความตัวเล็กของพวกเขาเนี่ยมาหลอกลวงพวกเรา ถึงแม้ว่าพวกเขาจะตัวเล็กแต่ก็มีนิสัยใจกว้างและเป็นมิตร กริยามารยาทที่ชาวบ้านมีนี่บ่อยครั้งที่จะได้รับการยกย่องจากนักเดินทางว่ามีความสบายๆและเป็นมิตร ถึงแม้ว่าจะมีชาวต่างชาติหลายคนบอกว่าพวกเขาเป็นหนึ่งในกลุ่มที่แย่ที่สุดสำหรับนักท่องเที่ยวก็ตาม เอ๊ะยังไงตกลงว่าเขาจะชมหรือด่านะ เป้าหมายไม่ค่อยชัดเจนเลย อ่า เรื่องที่สองครับ เขาบอกว่าลาวเป็นประเทศที่ มีสถานที่ที่ถูกทิ้งระเบิดมากที่สุดในประวัติศาสตร์ พอมาถึงข้อนี้ผมมั่นใจแล้วว่าเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวนะ เขาบอกว่าในสงครามเวียดนามตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกสี่ จนถึง หนึ่งเก้าเจ็ดสาม สหรัฐอเมริกาได้ดำเนินการลับโดยการปฏิบัติการทิ้งระเบิดทำลายล้างประเทศลาว ในช่วงเวลา เก้า ปี โอ้โห ทิ้งระเบิดเป็นเวลายาวนาน เก้า ปี อะไรจะขนาดนั้น ด้วยจำนวนมากกว่า สอง ล้านตันระเบิดนะนะที่ทิ้งในลาว สอง ล้านตัน และดูเหมือนว่าในปัจจุบันนี้ยังมีระเบิดอยู่จำนวนมากที่ทั้งด้านและยังไม่ทำการระเบิด แต่มันยังสามารถทำงานได้อยู่ อีกประมาณ แปดสิบ ล้านลูก แพร่กระจายอยู่ในลาว ซึ่งมักจะเกิดเหตุการณ์ที่เด็กนำไปเล่นโดยไม่รู้ว่ามันเป็นระเบิดจริง และนึกว่าเป็นของเล่น ต่อมาเขาบอกว่าเรื่องที่น่าตกใจก็คือ คนลาวเนี่ยบริโภคข้าวเหนียวเป็นอันดับหนึ่งของโลก โดยที่ข้าวเหนียวนั้นมีอายุมากกว่า สี่พัน ปี แล้วก็เป็นอาหารของชาวลาวมาอย่างช้านาน แม้ว่าจะมีหลายๆประเทศเคยปลูกข้าวเหนียวแล้วก็บริโภคข้าวเหนียว แต่ปัจจุบันก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลา ซึ่งประเทศลาวนั้นก็ยังบริโภคข้าวเหนียวเป็นอาหารหลักอยู่ เออ เรื่องนี้มันแปลกตรงไหนเนี่ย ประเทศไทยเราเองก็ยังกินกันเลยหลายๆคน บางทีตอนเช้าๆนะข้าวเหนียวหมูปิ้งอย่างนี้ ข้าวเหนียวไก่ย่าง ข้าวเหนียวส้มตำ ข้าวเหนียวมะม่วง อันนี้ข้าวเหนียวมะม่วงนี่ไม่น่าเกี่ยว เรื่องต่อมาก็คือประเทศลาวเนี่ย ถ้าเกิดคุณไปสั่งกาแฟแล้วเขามักจะเสิร์ฟกาแฟมาในถุงพลาสติก มีครอบครัวชาวลาวเป็นจำนวนมากอาศัยอยู่ในพื้นที่ราบสูงเพื่อที่จะปลูกเมล็ดกาแฟ โดยที่เมล็ดกาแฟนี้อาจจะเป็นพืชเศรษฐกิจของลาว เพราะว่าสามารถผลิตได้มากถึง สองหมื่น ตันต่อปีเลยทีเดียว เรื่องน่าตกใจต่อมาของชาวต่างชาติก็คือที่ประเทศลาวเนี่ยมักจะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นแนวแนวถ้ำเยอะมาก แต่ละถ้ำก็ดูค่อนข้างลึกลับและอันตรายน่าค้นหา ถึงแม้ว่าในหลายๆประเทศก็จะมีถ้ำก็เหอะแต่ว่าในถ้ำของประเทศลาวนี่มักจะมีสิ่งที่มันแปลกๆ เรื่องน่าตกใจต่อมาก็คือที่ลาวนี่จะมีน้ำตกที่เขาถือว่ากว้างที่สุดในโลกนะสำหรับชาวต่างชาติ มีชื่อว่าน้ำตกกรวย น้ำตกกรวยนะครับ ก็กว้างขนาด สิบ กิโลเมตรเลยนะกว้างมาก ดูเหมือนว่าเขาจะเริ่มพูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวแล้วนะ แบบนี้ค่อยสมกับเป็นนักท่องเที่ยวหน่อย เรื่องต่อมาก็เกี่ยวกับดินแดนล้านช้างครับ เขาบอกว่ามีช้างแสนรู้ในประเทศลาวเป็นจำนวนมาก มันไม่ได้ถูกเรียกว่าเป็นสัตว์นะ ยังถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งวัฒนธรรม ที่แสดงถึงอำนาจความรู้และความสำเร็จที่ฝังรากลึกอยู่ในประวัติศาสตร์ของลาว ก็ประมาณนี้ครับ หลังจากนี้ดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรที่น่าตกใจมากนะสำหรับเราคนไทยอ่ะ แต่ทีนี้มาดูทางด้านความเห็นกันบ้างดีกว่า เพราะผมดูๆแล้วเนี่ยความเห็นนี่น่าสนใจมากกว่านะ ถึงแม้ว่าจะเป็นสารคดีแบบนี้ก็ยังมีคนลาวเขามาโจมตีประเทศไทยอีกอ่ะ ดูเอาละกัน อ่าแรกเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นความเห็นจากชาวลาวแหละเขาบอกว่า ลาวเนี่ยแต่เดิมชื่อว่าล้านช้าง ดินแดนล้านช้าง เคยเป็นหนึ่งในประเทศที่ร่ำรวยและมีอิทธิพลมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่น่าเสียดายที่ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด ชาวสยามเนี่ยก็ได้บุกโจมตีลาวด้วยกำลังทหาร เผาเมืองหลวงเวียงจันทน์แล้วก็เมืองสำคัญอื่นๆ เมืองของลาวทั่วไปหมดเลยก็โดนโจมตี แถมยังขโมยพระพุทธรูปทองคำและเงินทรัพย์สินมีค่าอื่นๆ ฆ่าคนลาวอย่างโหดร้ายและบังคับลูกหลานชาวลาวหลายแสนคนให้กลายเป็นทาสในประเทศไทย ชาวสยามยังได้เข้ามายึดครองดินแดนอันกว้างใหญ่ของลาว ซึ่งปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของภาคอีสานตลอดกาล มิน่าล่ะมีชาวลาวหลายๆคนเลยทวงอีสานคืนอยู่นั่นแหละบอกว่าอีสานเป็นของลาว คนต่อมาเขาเป็นชาวต่างชาติเขาพูดถึงเรื่องที่ว่าทางลาวเนี่ยเขาไม่ยอมประทับตราพาสปอร์ตนะเวลาที่จะเอาไปประทับตราน่ะ แล้วแถมยังเรียกเก็บเงินหนึ่งร้อยดอลลาร์เพื่อที่จะออกจากประเทศอีกด้วย ก็คือเป็นการถ่ายตังค์นั่นแหละ ความเห็นตอบกลับเขาก็บอกว่าก็เตือนนักท่องเที่ยวทุกคนเลยว่าอย่าลืมตรวจสอบว่าหนังสือเดินทางของคุณน่ะได้รับการประทับตราหรือไม่เวลาที่มาเที่ยวลาว คนต่อมาบอกว่าลาวก็คือประเทศไทยที่ไม่มีอุตสาหกรรมทางเพศและปาร์ตี้ใดๆทั้งนั้น มีความแตกต่างทางกฎหมายอยู่บ้าง วัฒนธรรมก็มีความแตกต่างกันเล็กน้อยเช่นกัน ความเห็นคนต่อมา ฉันไปลาวเพื่อขอวีซ่าชั่วคราว ฉันได้พบว่าประเทศลาวนั้นยากจนมากเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั่วไป ประเทศลาวนั้นยังห่างไกลจากประเทศอื่นๆมากมายเลย แต่ว่าผู้คนก็ค่อนข้างเป็นมิตร ประเทศลาวนั้นยังไม่ได้รับการพัฒนา แต่ว่าคุณก็ยังคงสัมผัสได้ถึงวัฒนธรรมดั้งเดิมที่ไม่ได้รับอิทธิพลจากการท่องเที่ยวมากนัก หากคุณชอบการผจญภัย ลาวคือตัวเลือกสำหรับคุณ เตรียมพบกับวัฒนธรรมที่ชวนตกตะลึงมากมาย หากคุณเป็นคนที่ชอบประเภท บริการระดับ สี่ ดาว ห้า ดาว และพักในรีสอร์ททุกครั้งที่เดินทางไปต่างประเทศน่ะ ลาวไม่ใช่ตัวเลือกสำหรับคุณ เพื่อ คนต่อมาเขาบอกว่าความยากจนในเขตนี้มันบ้าไปแล้ว ความเห็นคนต่อมาบอกว่าผู้คนที่ฉันเจอในเวียงจันทน์นั้นหยาบคายและก้าวร้าวมาก อย่างไรก็ตามเมื่อพิจารณาจากประวัติของพวกเขาแล้วก็ไม่ค่อยน่าแปลกใจ ฉันก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมนั่นแหละ คนต่อมาก็บอกว่ามันมีอะไรน่าตกใจเหรอ ไม่เข้าใจเลย คุณแน่ใจหรือว่าคุณรู้ความหมายของคำว่าน่าตกใจ ก็ประมาณว่าแต่ละเรื่องที่พูดมานี่โคตรธรรมดาเลย ขนาดผมอ่านมาผมก็ยังรู้สึกเหมือนเขานะครับ รู้สึกว่ามันธรรมดามาก ที่น่าสนใจก็คือความเห็นนี้แหละ คนต่อมาบอกฉันเคยไปเที่ยวลาวและจองโรงแรมไว้เจ็ดวัน แต่ว่าภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยฉันสังเกตว่าฉันไม่สามารถจะมีชีวิตรอดอยู่ที่นี่ได้ ฉันกลับไปที่จีนเร็วมาก เพราะว่าที่นี่มีเทคโนโลยีสูงกว่าที่ลาวมากมาย ที่ลาวนี่ช้าแล้วก็ไม่ไฮเทค ฉันไม่สามารถอยู่รอดในธรรมชาติแบบนี้ได้เลย ต้องอยู่แต่ในเมืองที่มีเทคโนโลยีเท่านั้น ไม่ใช่ลาว คนต่อมาเขาบอกว่าอยากเห็นคนลาวเยอะๆเหรอ มาที่ประเทศไทยสิ มีคนลาวเข้ามาที่ประเทศไทยมากมาย ก็แบบว่าคุณจะได้สัมผัสประสบการณ์การท่องเที่ยวสองที่เลย เที่ยวในประเทศไทยและได้เจอหน้าคนลาวด้วย ทั้งคนไทยด้วย อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ